บอกไปเลย
ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟัง
ถึงวันนี้อาจจะขอเสนอเรื่อง
มาบัดนี้บ่ได้ดอกนา
ไปใส่รถเตอร์บอกเอาไปเงินเด้
อ้ายจำเป็นต้อง ติดป้อนล่างเป็นนกกระยางขาวตัวผู้ลงไปหาสุสดาพัน
ไป ง่ายว่าเฮ็ดท่านี่ละหัวขวัญใคร ไปไล่ไปหอดรถพุ่นละไป ว่าเอ้ยสมบัติ
อาจได้ฟังการสุขมาเด้อ
มาไว้จักกันพะนะ ใต้วิดีโอได้ไหมนะ
มาบัดนี้จึงจะคิดทอดน้องนางนาไปเมียเดิมแล้ว ว่าผู้กองแสนอายสิลงตรงน้องไปเอาน้อง หวังจะไปเอา นาง
ปะทาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติ ภาวันตุ มีขันหาบ่ล่ะแจ้งบ่ขันหา นะ
เอามันเพีย
มันเนี่ยมันใช่มันดิ
เออติดแล้วนั่น
น้องน้องอย่างน้อยอ่ะ
อยู่ที่
มา
จานโชว์เลย
เออ
ยืนเดียวให้แกได้เว้ย
โอ้
เดียว
<laughs> เอ่อแม่ขาวมาบวชที่หลัง เอ่อบวชเณรก่อน ภะคะวันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขังคัญจะ อ่ะ กราบแล้วก็แม่ผาเป็นผู้นำเด้ออะไรนะศีลแปดแต่ว่า ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัม มาลาคันทวิเลปนะตรณะ มันธนะวิภูตนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเล